อีกหนึ่งโปรแกรมนะคะที่อยากจะแบ่งปันวันนี้คือ Movavi นะคะ ตัดต่อวิดีโอเปิดโปรแกรมมาเลือก New Project หลังจากนั้นตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นการเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่าไฟล์วิดีโอ record ต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่น Effect นะคะ ตรงนี้ Transition ตรงนี้เพิ่มข้อความ สติกเกอร์ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Animation Chroma Key ต่างๆนะคะ กดบวก Add Video ตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือเข้าใจธรรมชาติของการทำงานวิดีโอก่อน ส่วนบริเวณนี้เขาเรียกว่าด้านล่างเขาเรียกว่าเป็น ไทม์ไลน์นะคะ ก็คือขั้นตอนของการทำงานการตัดต่อวิดีโอนะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่า Preview หรือลูกเล่นต่างๆ สามารถกด Play ได้ อันนี้คือขนาดของวิดีโอนะคะ ส่วนตรงนี้คือปุ่ม Export ก็คือนำออกนะคะ อันนี้สามารถขยายเวลาเราทำ ไทม์ไลน์บางทีช่องเล็กๆตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นแล้วก็ขยายได้คลื่นเสียงพวกนี้สำคัญ อันดับแรกไป add media ก่อนนะคะ บุตรจะทำการตัดคลิปในส่วนของ อยู่ที่ไหนเอ่ย user G document โอเค user เดี๋ยวตัดคลิปนะคะ เมื่อสักครู่ document Bandicam Canva ทำคลิปเกี่ยวกับการสอน Canva ไว้นะคะ เดี๋ยวไปฟังกัน
การใช้งาน Canva นะคะ เลือกไปที่ Canva ก็จะพิมพ์คำว่า Canva ฟรี
จริงๆบุตรไม่ได้ตัดจะทำอะไรนะ บุตรจะมาแค่มาใส่เพลง แค่นั้นเองนะ ก็ถ้าโปรแกรมนี้นะคะ ถ้าเราจะไม่เอาเสียงคลิกนะคะ คลิกคลิกให้มันเห็นขอบเหลืองๆ ก็กดตรงนี้ก็คือปิดเสียงละ ลองเล่นดู เสียงไม่มีนะ เปิดเสียงนะคะ ถ้าวิดีโอมีหลายตัวปิดลูกตา ก็จะไม่เห็นวิดีโอตัวนี้นะคะ เปิดลูกตาให้เห็นวิดีโอ back กลับคือตรงนี้ ถังขยะคือตรงนี้ ถ้าเราจะตัดต่ออ่ะ บุตรดูเวลาแล้วนะคะ ช่วงนาทีนี้นะ บุตรจะทำการตัดนะคะ หรือการแบ่งคลิปก็กดที่รูปกรรไกร แล้วก็มาดู เอ๊ะ ฟังช่วงเวลาเนี้ยบุตรอยากตัดออก แล้วก็ไปที่กรรไกร พอเราแบ่งช่วงของคลิปแล้วนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่า โอเค ช่วงเวลาเนี้ยที่ดีที่สุดบุตรต้องการตัดคลิกเลยค่ะ แล้วเลือกถังขยะ ถ้าบุตรตัดผิด back กลับได้ ถ้าบุตร split ผิด back กลับ back กลับได้หมด อ่ะ นะคะ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียง อ่า แล้วเรื่องของลูกเล่นต่างๆได้หมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี้คือ Record นะ Record Audio นะคะ แต่เดี๋ยวอันเนี้ยบุตรจะทำ บุตรไม่ Record แต่บุตรจะเพิ่มเสียงเพลงเข้าไป อ่า กดผิด บุตรจะเพิ่มเสียงเพลง ตัวนี้ก็จะมีซาวให้นะคะ ขอ test ก่อนว่าซาวเสียงอะไรเอ่ย อ่า ไม่เอา บุตรมีเพลง ไม่เอา ไม่เอา Intro Video เหรอ อืม Intro Video ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อืม Intro Video ก็น่าสนใจ วิธีการจะใช้นะคะ ถ้าบุตรสนใจตัวนี้นะ ลองเล่นดู กดลากมาเลยค่ะ กดลากมาวาง อ่ะ เอาง่ายๆ คลิกขวาก็ได้ค่ะ อ่า ดาวน์โหลด อันดับแรกดาวน์โหลดก่อนนะ อ่ะ รอตรงนี้มันยังไม่ขึ้นนะคะ ดาวน์โหลดเนาะ การดาวน์โหลดที่ดีที่สุด รอนะคะ รอให้เขาดาวน์โหลดเสร็จก่อน มายัง มายัง อ่า ดาวน์โหลด โอ้โห เยอะมากเลย สิบเอ็ด category อ่า อันนี้ดาวน์โหลดแล้ว อันไหนดาวน์โหลดยังไม่ได้เอ่ย บุตรดาวน์โหลดทั้งหมดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดเลยทั้งหมด สิบเอ็ด category ก็คือทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ตอนนี้ดาวน์โหลดไปสองตัว อ่ะ สมมติว่า อันไหนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็จะสามารถลากมาใช้ได้ ก็จะเป็น intro นะคะ เดี๋ยวลอง test ดู ปุ๊บ อ๋อ ไม่เอา เลือก กดถังขยะ อยากได้อันนี้ มันยังโหลดไม่เสร็จ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้อยากได้อันนี้ อันนี้ก็โหลด โหลดแล้ว แต่ก็ยังไม่อยากได้ อยากได้อันนี้ รอนะ เพราะว่าโหลดได้แค่สามตัว ระหว่างนั้นนะ ก็เอาประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลองดู กดเล่นดู อ่า โอเค จะแก้ไข จะแก้ไขนะคะ คลิกค่ะ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกที่ตัว title เนาะ บุกก็จะแก้ไขว่าอะไรดีล่ะ การใช้งาน Canva การเอ้ย Canva บุบุอะไรดี การใช้ งาน Canva เปลี่ยนสีได้นะคะ ดับเบิลคลิก เปลี่ยนสี สีอะไรดี สีนี้ แล้วก็ text size เท่าไหร่ ตัว U ตัวหนา ได้หมด โอเค อืม ขอเป็นสีเหลืองดีกว่า โอเคค่ะ ทีนี้เรากด apply to turn run test ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า โอเค ยาวไปนะคะ กดเลือกหนึ่งครั้ง เอาย่อให้มัน นิดนึง แต่จริงๆเขาก็มีเวลาเหมาะสมของเขาแล้วนะคะ เป็นเวลาที่เหมาะสม ทีนี้ความจริงๆ จุดประสงค์ของบุตรคือจะใส่เพลง บุตรมีเพลงของบุตรอยู่แล้วแหละ ไปที่ My File นะ แล้วก็ ไปเลือก ได้ดี บุตรเก็บเพลงไว้ที่ เอ่อ เพลงประกอบ Sound Free Test นะคะ อ่ะ อันนี้ได้อยู่ แต่เสียงดังไปนะ ก็จะแบ่ง นิดนึง แล้วก็เลือก sound ลดลงมา ย่อลงมา อ่ะ สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน sound ตรงเนี้ย ขอสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี สี่เปอร์เซ็นต์ test ดูนะคะว่าเสียงดังมากไหม
การใช้งาน Canva นะคะ ก็ เลือกไปที่ Chrome นะคะ ก็ชื่อผู้ใช้ใช่ไหม ก็เลือก
อืม บุตรต้องการเพลงช่วงนี้นะคะ ตัด ช่วงนี้บุตรไม่ต้องการเลย ช่วงกลาง ลากมาค่ะ อันนี้ดังไป <laughs> ขอลดเสียงเพลงลงนิดนึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า โอเค
การใช้งาน Canva นะคะ
อ่า เพลงก็ยังดังอยู่นะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ เพลง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วยังดังอยู่ก็ไม่เป็นไร ก็ถ้าพึงพอใจนะ ก็มาดูนะคะว่าท้ายเพลงเนี่ยออกประมาณไหน อ่า เราจบวิดีโอแค่ตรงนี้ ก็จะตัดนะคะ กรรไกร แล้วก็เลือกส่วนที่ไม่เอา ถังขยะ กด Export แล้วก็เลือก ว่าปลายทางจะอยู่ที่ไหน เดี๋ยวไปไว้ที่ไดดีก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้คือ Canva กดเลือก High นะ ตรงนี้ปรับให้เลือกเป็น iPad นะ ใช้ iPad iPhone ทุกอย่างได้หมด เลือกรูปแบบได้หมดนะคะ แล้วก็กด Start จบแล้วค่ะ ก็เขาก็จะทำการเซฟอัตโนมัตินะคะ เราก็จะได้แล้ววิดีโอหนึ่งตัว ง่ายไหมคะ ก็หลังจากนั้นพอวิดีโอเสร็จเขาก็จะมีเด้ง pop up แล้วก็มีส่งเสียงสัญญาณเตือนมาให้เราหนึ่งครั้งว่าวิดีโอของคุณเสร็จแล้ว อันนี้ง่ายๆนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอผ่าน Movavi Video Editor Plus นะสำหรับใครที่อยากมีลูกเล่นเยอะๆแบบนี้ก็ลองไปใช้ดูนะคะ